สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ต้องต้องรีบเปิดครับว่ากล่องอะไรครับ <laughs> ไม่เปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาจะ อากาศร้อนข้างในครับจะเฉาครับ พอดีเพื่อนส่งมาให้ครับ ต้นโกโก้ครับ พันธุ์สีชมพูครับ มาจากจังหวัดตราดนะครับ <laughs> ภาคตะวันออกนะครับ ไม่แกะไม่ได้แล้วครับ เพราะว่า เขา มีรูอย่างนี้รูสองรูครับนะครับ เรามาดูกันครับว่า เป็นอย่างไรบ้างครับ <coughs> มือไม้ <laughs> แกะกันเลย เพราะว่า เราจะต้องออกกลางคืนนี้แหละเพราะว่าไม่แกะไม่ได้ครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะเฉาครับ เพราะว่าอยู่นี่อากาศมันร้อนครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับว่า แกะดูข้างในครับ ถ้าใส่แบบทรงสูงนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ ร้อยยี่สิบเซนสงสัยว่าต้นคงสูงนะดูครับ โกโก้ คิดว่า คงจะเอาปลูกในฤดูแล้งเนี่ยแหละครับ <laughs> แต่ต้องใช้น้ำนะครับท่านผู้ชมถ้าปลูกแล้วต้อง น้ำในสวนเราต้องเลี้ยงให้ดีครับ เดี๋ยวก็ครับผมหา ช่องกันเขาว่าเปิดยังไงนะครับ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวดูกันครับโอ้โห เขาขดมาอย่างนี้ครับจะหักครับท่านผู้ชม เดี๋ยวครับเดี๋ยว นี่ครับถ้าออกช้าไม่ได้นะครับเนี่ยเขาขดมาอย่างนี้ครับ โอ้โหผมคิดว่าตั้งมานะฮะที่ไหนได้ครับ เขา เขานอนมาครับ โอ้โหท่านผู้ชม อย่า นี่ครับเขาขดมาอย่างนี้ครับ ถ้านอนมาก็ยังดีนะครับ โอ้ยตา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 ย เนี่ยต้นงออย่างนี้ครับ นี่เดี๋ยวผมขอทำอะไรครับ โอ้ท่านผู้ชม ถ้าเขาตัด นี่ท่านผู้ชม <laughs> ถ้าเขาตั้งมาก็ดีครับพอดี ของงอมาอย่างนี้โอ้โหเราต้องรีบแกะครับไม่งั้นมันแกะไม่ได้ครับ โอ้โหท่านผู้ชม ตาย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  ถ้าแกะช้าพรุ่งนี้เช้านี่ตายแน่ครับ ดูครับท่านผู้ชม โอ้โห ขดมาอย่างนี้ นี่ครับโอ้โหท่านผู้ชม อย่า ตาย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  งานนี้ งานนี้ช้ำแน่ เฮ้ยเฮ้ยเอายังไงดีเนี่ย โอ้ตาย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  เอาตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห แบบนี้ แย่เลยครับ ไอ้ไอ้ยา งานนี้ มันมีอะไร บางอย่าง ติดตรงนี้ครับ โอ้โหถ้าอย่างนี้ถ้าเอามาอย่างนี้แย่แน่ครับ ต่อครับดูต่อครับ โอ้โห โอ้โหตาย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  เดี๋ยวครับเดี๋ยว หาแนวทางก่อนครับ อึ๊บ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 โอ้โห โอ้ย ตรงนี้ ไป โอ้โห ถ้าว่าเราออกช้านะวันพรุ่งนี้เช้าผมว่าเขาเฉาแน่ครับ เอาวางนี้เลยนะครับ เพราะว่า สาม สามเก้า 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 เก้าเก้า สิบสิบเอ็ด เก้าเก้า เก้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครับยี่สิบต้นครับท่านผู้ชม ถือว่า เอาไว้ตรงนี้ก่อนครับพรุ่งนี้เช้าเราค่อยว่ากัน โอ้ย เขาออกจากกล่องแล้วครับก็ดีใจแล้ว <laughs> แต่ถ้าออกเช้าวันวันพรุ่งนี้เช้าผมว่าโอ้โหยอดไหม้เลยครับ เพราะว่าถึงว่าในจังหวัดน่านถึงอากาศจะหนาวแต่เขาอยู่ในนี้มันร้อนครับ เพราะเขา เขาขดแบบงออยู่นี้ครับมันจะหักเอาครับท่านผู้ชม โอ้ย ดีใจแล้วครับ เพราะเพื่อนส่งมาก็ขอบคุณเพื่อนมากครับ แต่ว่า ตอนแพ็กเกจมาไม่ไหว แพ็กเกจมาอย่างที่ไม่เขาท่า ถ้าเขาตั้งมา ก็ยังดีนะครับ แต่มันก็ตั้งยากกันครับจริงๆเขาตั้งได้นะครับแบบนี้ครับตั้งไม่ได้เล่นได้นะครับ อืมนี่เขาไปตั้งมาโอ้โหเป็นเรื่องนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็ คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับต้นโกโก้ครับ คิดว่าคงจะปลูกในเดือนมกราเนี่ยครับเราจะใช้น้ำลดเอาครับ จะเก็บไว้ก็ไม่ได้ครับให้ให้เขาลงลงในหลุมในดินก่อนครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับต้นโกโก้นะครับ พันธุ์สีชมพูจากจังหวัดตราดครับขอบคุณเพื่อนมากครับที่ส่งมาให้ครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายครับกดไลค์ครับกดแชร์ กดดิ่ง ติดตามครับสำหรับ ต้นโกโก้พันธุ์สีชมพูครับ บายครับ <laughs>